สวัสดีครับตาสุขคีรีครับ วันนี้ดอกไม้ริมทางนะครับ พาท่านมาพบกับโคกกระออมนะครับ ก็ชื่อแปลกๆนะครับ ไม้เลื้อยนะครับเถานั้นเป็น5แฉกไม่ใหญ่นะครับ ประมาณก้านไม้ขีด ก็จะมีดอกสีขาวเล็กๆนะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับ แล้วก็มีผลนะครับ มีผลรูปร่างหน้าตาแปลกๆ อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรนะครับ ไปเปิดดูแล้วมีคุณสมบัติ 36 ข้อนะครับ เอาง่ายๆ ถ้าทั้งต้นเลยนะครับ ขับลมนะครับ ดับพิษไข้นะครับ แก้ไอก็สารพัดประโยชน์นะครับ ก็เป็นผลที่สวยงามนะครับ ดอกไม่สวยนี่ยอดนี้ก็สามารถนำไปต้มจิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำปลาเป็นผักได้นะครับ มีประโยชน์นะครับ รับทานได้ด้วย จะเห็นได้ว่าพืชทุกชนิดนี่จะมีสรรพคุณทางยาทั้งนั้นเลยนะครับ คนเก่าคนแก่คนโบราณนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเป็นโรคง่ายไม่เหมือนคนสมัยนี้นะครับ